สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮามาต้มซุปกันอีกแล้ว ว่ามื้อนี้มาเบิ่งว่าเฮาสิต้มซุปหยังเนาะ อันนี้ติ๊กกะสิลวกหางหมู แล้วกะกระดูกหมูอ่อน แล้วกะซี่โครงไก่ก่อนเนาะ ลวกน้ำ ก็เอาความคาวออก ติ๊กกะสิเตรียมน้ำไว้เนาะ ต้มน้ำซุป เพื่อที่จะเอาไปใส่ ได้แล้วเนาะ อันนี้เฮาได้แล้ว เฮาก็สิเอาไปล้างเนาะ ต้มน้ำซุปกันเลย เพื่อที่เฮาจะเอาไปใส่หม้อตุ๋นอันนี้เนาะ นี่เฮาเตรียมหม้อตุ๋นไว้เรียบร้อย ต้มน้ำให้เดือดก่อนนะ ทุกคน น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็จะมาทำการถ่ายใส่หม้อนี้เลยเนาะ เดี๋ยวติ๊กเปิดไฟหม้อนี้ก่อนนะ โอเค นี่น้ำเราก็เดือดนะ เทลงไปเลยนะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา วันนี้เราต้มน้ำซุปฟันกอดนะคะ อันนี้คือหัวฟันกอด สีเขาก็จะเป็นแบบนี้หน่อย ติ๊กซื้อมานานเนาะ มาว่า ถ้าปกติมันก็จะเป็นสีขาวๆเนาะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้ ช้ำนิดหนึ่งนะคะ ซื้อมาได้หลายวันแล้ว มันก็เลยจะช้ำ อันนี้คือฟันกอดนะ เดี๋ยวติ๊กจะเขียนเป็นภาษาจีนให้เนาะ เดี๋ยวให้แฟนเขียนให้ โอเค ลงไปเลย แล้วก็มียาจีนก็เหมือนเดิมค่ะ ขยับกล้องแป๊บหนึ่ง อันนี้ก็เป็นยาจีนเนาะ มียาจีน มีลำไยแห้ง แล้วก็มีพุทราแห้งเนาะ อันนี้ก็เป็นซี่โครงไก่นะคะ ที่เราลวกแล้วทำความสะอาด อันนี้ก็เป็นยาจีนที่เราล้างอะไรให้เรียบร้อยแล้วเนาะ อันนี้ก็พุทราแห้งนะ ผ่าครึ่งเนาะ อันนี้ก็เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ นี่กระดูกหมูอ่อน แล้วก็อันนี้ก็ตีนไก่นั่นเอง จีเจียวนั่นเองนะคะ นี่ จีเจียวเนาะ เอาใส่ลงไป นะซี่โครงไก่เนาะ กระดูกหมูอ่อน แล้วก็มีหางหมูเนาะ นี่คือกระดูกหางหมูนะคะ มันก็จะมีมันๆนิดนึงอร่อยนะ อันนี้แต่เราก็เทลงไปเลยนะคะที่เป็นยาจีนแล้วทั้งนั้นเลยเนาะ เทลงไปเลยเนี่ย เราก็จะตุ๋นไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเรามาดูกันเนาะว่าจะเป็นยังไงเนาะ เกากี้เม็ดเกากี้ติ๊กจะใส่ทีหลังเนาะ เสร็จแล้วค่ะน้ำซุปเราเดือดแล้วเราก็มาใส่เม็ดเกากี้แล้วก็ปรุงรสกันเลยโอ้โหร้อนมากค่ะโอ้ย ร้อน นี่ค่ะใส่เม็ดเกากี้ลงไปนะคะ ปรุงรสด้วยเกลือค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ตุ๋นไปอีกครึ่งชั่วโมงเนาะ ใส่เกลือลงไป เยอะนิดหน่อย ให้มันมีรสชาติ กลมกล่อมนะคะทุกคนค่ะ เขาก็จะหยุดเดือดแป๊บๆนะคะ ผงนัวค่อยหาย หาผงนัวกันค่ะ ผงนัวค่ะทุกคนนิดหน่อยนะคะสำหรับคนที่ กินผงนัวเนาะ ที่ก็จะใส่แค่นี้เอง ให้เขาเปลี่ยนรสชาติเพราะว่าความหวานของกระดูกหมูอะไรก็ หวานอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องใส่เยอะ นะคะ คนจีนบางคนก็จะไม่กินผงนัวเลยนะคะเขาก็จะใส่แค่เกลือนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวสีเขาก็จะออกอีกกว่านี้เนาะสีเขาก็จะเหลืองกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเม็ดเกากี้เขาออกสีเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาทอดหมูกันเลยนะคะทุกคนค่ะ มาค่ะเราหมักหมูกันเลยนะคะนี่คือแป้งหมักหมูของติ๊กนะแป้ง ที่ติ๊กใช้เนาะ ใช้แป้งตัวนี้ ไม่ต้อง ปรุงรสเพิ่มนะคะเพราะว่าเขามีความเค็มอะไรเรียบร้อยแล้วเนาะ มีทุกอย่างแล้วนี่ค่ะ เขาจะมี หมดแล้วนะคะ ถุงมันใหญ่มากเลยนี่ค่ะ เขาก็จะมีบอกเนาะ ที่ก็จะใส่ให้หมดนะ for you นี่ค่ะ ในการหมักไว้เนาะหมักแล้วก็ใส่ แช่ตู้เย็นไว้เลยนะคะทุกคนค่ะ แล้วติ๊กก็จะไปปอกกระเทียม ตำกระเทียมไว้เนาะ เพื่อที่จะ มาผัดถั่วแล้วก็เอามาใส่ใน หมูนะคะทอดหมู ใส่ให้หมด เรียบร้อย เราก็ ใช้มือขยำเลยค่ะใส่น้ำไปน้อยหนึ่งนะ นี่ ใส่น้ำไปน้อย ขยำ ทำกินเอง มือเลยค่ะ นะคะ นี่ค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ <coughs> ไม่ยากแล้วก็อร่อยนะคะเพราะว่าในแป้งก็จะมีพวกพริกไทย มีเกลือแล้วเนาะเขาใส่มาเรียบร้อยแล้วนะ เวลาเราเอาไปทอด มันก็จะกลมกล่อมเลยนะคะทุกคนโดยที่เราไม่ต้องปรุงเพิ่มนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ไปหมักใส่ตู้เย็นไว้เลยนะคะ ดู ใส่นิดเดียวนะคะแป้งไม่ต้องใส่เยอะ เพื่อที่จะไม่ให้มันติดหม้อนั่นเองเนาะ เวลาเราทอดหมู วันนี้เมนูวันนี้ก็จะมี3อย่างเนาะผัดถั่วแล้วก็ จะทอดหมูเนาะที่ก็จะมา เด็ดถั่วก่อนนะคะ เด็ดถั่วแล้วก็แช่น้ำไว้นะคะเด็ดครึ่งเนาะเพราะว่าอันนี้อันถั่วเล็ก นี่ค่ะ ถั่วเล็กเนาะ อ่อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวให้ติ๊กเด็ดเสร็จก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ว่าเมนูวันนี้จะออกมาน่ากินแค่ไหนเนาะต้มน้ำซุปฟันกอดกับ ทอดหมูแล้วก็ผัดถั่วใส่น้ำมันหอยนะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อย ถั่วที่เราจะผัดกันนะคะ ก่อนเราจะแช่ก็ล้างน้ำทิ้งก่อนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาล้างอีกเนาะ อันนี้เราก็แช่น้ำไว้ก่อนนะคะ เรามาเปิดไฟทอดหมูกันเลยค่ะ เปิด ปลั๊กนะคะ ใช้ไฟแรงนิดหนึ่งนะคะ ก่อนที่เราจะเอาหมูลงไปนะคะ ติ๊กก็จะล้างมือก่อน เอามือไปจับ หมูนั่นเองค่ะ โอเคค่ะ น้ำมันเราเริ่มร้อนแล้วค่ะทุกคนผ่อนไฟลงใส่เบอร์16นะคะ เมื่อกี้เราใส่20เนาะ นี่เราก็ใส่16แล้วเราก็ใส่หมูลงไปเลยนะคะ นี่คือหมูของเราคน ไป แล้วก็เอาลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ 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 ใส่ลงไประวังมือด้วยนะคะสำหรับคนที่ ทำกับข้าวใหม่ๆเนาะหัดทำเนาะ แต่ติ๊กชินแล้วเนาะเพราะติ๊กทำทุกวันนะคะ นี่ ก็ยังโดนอยู่นะถึงว่าจะทำทุกวันบางทีก็ มีการผิดพลาดทางเทคนิคนิดนิดหน่อยหน่อยนะคะทุกคนค่ะ ใส่ลงไปติ๊กจะทอดครั้งเดียวเลยเนาะ โอเคค่ะทุกคนหมูแล้วก็เริ่มเหลืองแล้วนะคะนี่ค่ะ เริ่มเหลืองแล้วนะคะ เหลืองแล้วเราก็มาเอา กระเทียมลงนะคะเราก็จะค่อยๆลงนะเดี๋ยวมันจะฟูหม้อ น้ำมันจะล้นหม้อนะคะ เพราะฉะนั้นเราเอาลงไปทีละน้อยก่อนนะคะ แล้วก็เบาไฟลงเนาะ เพื่อที่จะไม่ให้น้ำมันเขาล้น หม้อนั่นเองนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็เอากระเทียมลงไปหมดแล้วนะคะ หมูได้แล้วนะคะเราก็มาเอาหมูขึ้นเลยเนาะ เอาเนื้อหมูขึ้นก่อนนะคะกระเทียม เอาขึ้นทีหลังนะคะ เนาะกระเทียมก็ได้แล้วนะคะดู กระเทียมก็เหลืองแล้วเนาะเดี๋ยวเรามาเอากระเทียมขึ้นกันเลย เอาทัพพีตักขึ้นมาเลยนะคะ เอาวางข้างบน ปิดไฟเลยค่ะ แล้วเราก็มาเอากระเทียมขึ้นให้หมดนะคะ เสร็จแล้วค่ะเราก็พักสะเด็ดน้ำมันไว้นะคะทุกคนนี่คือ หมูทอดของเรานั่นเองนะคะ เรามาผัดอันนั้นกันเลยมาผัดผักกันเลยนะคะ เปิดไฟเบอร์16ก่อนนะคะ เพื่อให้น้ำมันร้อนนะ แล้วเราก็ จะมาใส่กระเทียมเลยค่ะ ใส่กระเทียมนิดหน่อยนะคะลงไป เมื่อกระทะเริ่มร้อนแล้วติ๊กก็จะผ่อนไฟลงนะเดี๋ยวกระทะไหม้เนาะ ผัดถั่วค่ะต่อไป กระเทียมเริ่มเหลืองแล้ว เราก็ เอาถั่วเราลงไปเลยนะคะ ในถั่วเราก็จะมีน้ำนะคะนิดหน่อย ก็จะทำให้เสียงดังนิดนึงนะคะ ปรุงรสด้วยน้ำมันหอย เหมือนเดิมค่ะ กับข้าวติ๊ก นิดหน่อย ประมาณ1ช้อนชานะ แล้วก็ใส่ เพราะว่าติ๊กรู้มือตัวเองแล้วเนาะเพราะว่าทำกับข้าวบ่อยแล้วก็ใส่ เหมือนคนอร์หน่อยเมืองไทยเนาะ ลงไปนิดนึงนะคะทุกคน นิดเดียว นะคะแล้วก็ผัดได้เลย แค่นี้ค่ะทุกคนค่ะ เมนูเราก็จะอร่อยมากแล้ว ติ๊กเป็นคนไม่กินหวานเนาะ ความหวานในน้ำมันหอยก็หวานอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นติ๊กจะไม่เติม น้ำตาลลงไปในกับข้าวนะคะ คนที่ชอบหวานก็ใส่ได้เนาะ ได้แล้วค่ะทุกคนปิดไฟ เทใส่จานเลยค่ะ นี่ค่ะหมูทอดยั่วยั่วค่ะทุกคนค่ะ นี่ค่ะ หมูทอดของเรานะคะ ไปค่ะทุกคนทานข้าวด้วยกันค่ะ